ไม้
นี่คือไม้ และนั่นคือแม่ของเขา ในตอนที่ไม้ยังเป็นเด็ก ความคิดสร้างสรรค์ของเขาทำให้แม่แทบคลั่ง
ไม้
เห็นแบบนี้ได้ในทุกๆสิ่ง บนเสื้อของเธอ
ไม้
บนหน้าต่าง หรือแม้แต่ผนัง ในที่สุดแม่ของไม้ก็หยุดงานสร้างสรรค์ของเขาทันทีและตลอดไป แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า แม่จะพูดถูกเสมอ ตอนนี้ไม้ได้สร้างสรรค์ผลงานจนเป็นอาชีพของเขา สร้างสรรค์งานกราฟิกบนหน้าต่าง เสื้อผ้าที่ออกแบบเองได้ สติกเกอร์ และอื่นๆ ด้วย HP Latex Print and Cut Solution และด้วย HP Signet Suite ที่มาในกล่อง คุณสามารถทำให้ความคิดของคุณเป็นจริงได้ใน 3 ขั้นตอนง่ายๆ ซอฟต์แวร์เครื่องพิมพ์และเครื่องตัดทำงานเป็นหนึ่งเดียว คุณจึงสามารถพิมพ์และตัดได้พร้อมกัน และผลิตได้เร็วเป็น 2 เท่า ด้วย HP Latex Print and Cut คำตอบของทุกสิ่งเรื่องการพิมพ์และตัด